ใช้ความรักที่ไร้เงื่อนไข เอาชนะการเลิกรา คุณคิดว่าคุณรู้วิธีที่จะรัก คุณคงคิดอย่างนั้นในชีวิตของคุณ มีคนมากมายที่คุณรักษาความผูกพันทางอารมณ์ไว้ ตัวอย่างเช่น พ่อแม่ของคุณ พี่น้อง เพื่อนฝูง ถ้าคุณมีพวกเขา คู่ของคุณ หรือแม้แต่อดีตคู่ของคุณ เป็นเรื่องปกติที่จะคิดว่าคุณสามารถรักได้ จนกว่าคุณจะพบกับการสูญเสีย แล้วคุณจะพบกับความเป็นจริงที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง นั่นเป็นเพราะความรักของคุณมีเงื่อนไข ด้วยเหตุนี้ เราจึงขออธิบายวิธีใช้ความรักที่ไร้เงื่อนไข เพื่อเอาชนะการเลิกรา คุณอาจไม่เคยจินตนาการว่า ความรักนั้นสามารถช่วยให้คุณเอาชนะ ความสูญเสียทางอารมณ์ได้ เมื่อความสัมพันธ์สิ้นสุดลง คุณมักจะรู้สึกว่า ความโกรธ ความขุ่นเคือง เป็นอารมณ์ที่จะกระตุ้นให้คุณเดินหน้าต่อไป โดยปราศจากบุคคลนั้น คุณอาจมองว่า ความเศร้าหรือความเฉยเมย เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นวิธีที่ตรงและดีต่อสุขภาพที่สุด ในการเอาชนะสถานการณ์นี้ ความรักของคุณมีเงื่อนไข การสิ้นสุดของความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่เจ็บปวดเป็นพิเศษสำหรับคนที่ถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกหมดหนทาง และการขาดการควบคุมสถานการณ์ทำให้ความรู้สึกไม่สบายทางอารมณ์ ที่เกิดจากการเลิกรารุนแรงขึ้น แม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ยุติความสัมพันธ์ คุณก็อาจรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกโกรธ ความเกลียดชัง และความขุ่นเคืองต่อบุคคลอื่น สามารถสร้างขึ้นในวินาที คุณรู้สึกถูกหักหลัง ถูกทอดทิ้ง ถูกโกง คนที่สัญญาว่าจะรักคุณ อยู่กับคุณ และร่วมงานกับคุณ ในความสัมพันธ์ของคุณได้ผิดคำพูด และตอนนี้คุณทำได้แค่ รู้สึกถูกปฏิเสธ เกิดอะไรขึ้นในตัวคุณ เป็นไปได้อย่างไร ที่ความรักทั้งหมดที่คุณรู้สึกได้กลายเป็นอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่นนี้ ความจริงก็คือ แม้ว่าคุณคิดว่าคุณรักพวกเขา แต่คุณไม่จริงๆ อย่าโทษตัวเอง อันที่จริงมนุษย์ส่วนใหญ่ตอบสนองต่อการสูญเสียในลักษณะเดียวกัน อย่างไรก็ตาม มาอธิบายว่าเหตุใดจึงไม่ใช่เส้นทางที่ดีที่สุด รักไร้เงื่อนไข ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินผ่านทุ่ง และเห็นดอกไม้ที่สวยงามที่คุณชอบ หากคุณต้องการดอกไม้นั้นสำหรับตัวคุณเอง คุณก็แค่หยิบมันและนำติดตัวไปด้วย อย่างไรก็ตาม หากคุณรักดอกไม้ คุณจะพอใจในความงาม และชื่นชมการเติบโตของมัน โดยไม่ต้องตัดขาด เพียงเพราะคุณต้องการครอบครองมัน เช่นเดียวกับคน โดยทั่วไป คุณต้องการให้คนอื่นเข้ามาในชีวิต เพราะพวกเขาเติมเต็มช่องว่างของคุณ และปกปิดข้อบกพร่องของคุณ ด้วยวิธีนี้ หากความสัมพันธ์สิ้นสุดลง ความสัมพันธ์เหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณอีกต่อไป และความรักก็จะกลายเป็นความเกลียดชัง ความทุกข์ทรมาน ดังนั้นประโยชน์ของความรักที่ไร้เงื่อนไข ในการเอาชนะการเลิกลา เพราะถ้าคุณรักใครสักคนจริงๆ คุณจะรักเขา แม้ว่าเส้นทางของเขาจะไม่อยู่กับคุณอีกต่อไป แม้ว่าพวกเขา จะไม่สามารถ ให้อะไรตอบแทนคุณได้อีกต่อไป อันที่จริง ความผูกพัน ซึ่งเกิดจากความรู้สึกของคุณ ที่ขาดอะไรบางอย่าง ได้เปลี่ยนเป็นความซาบซึ้ง และเคารพ ในเส้นทางของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง หันมารักแบบไร้เงื่อนไขเพื่อเลิกลา การเปลี่ยนแปลงมุมมองนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จริงพวกเราส่วนใหญ่เติบโตขึ้นมา เทียบกับความรักความผูกพัน เราต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติ เพื่อบรรลุถึงความรักที่ไร้เงื่อนไข อย่างไรก็ตาม การใช้แนวทางต่อไปนี้ จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้ จำไว้ว่า อีกฝ่ายไม่ใช่ของคุณ การสร้างความสัมพันธ์กับใครบางคน ไม่ได้หมายความว่า พวกเขากลายเป็นสมบัติของคุณ หรือว่าพวกเขาจำเป็น ต้องทำให้คุณมีความสุข งานนั้นเป็นของคุณ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเลิกมองว่าการเลิกลาเป็นการหักหลัง และเห็นว่าอีกฝ่ายเลือก ที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง ความรักที่ไร้เงื่อนไขเพื่อเลิกลา หมายถึง การรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข สิ่งนี้ต้องการให้คุณหยุดตัดสินตัวเอง และคุณจะไม่มองหาข้อผิดพลาด ที่คุณทำ ในความสัมพันธ์อีกต่อไป การรักตัวเองหมายถึง การจดจำว่า คุณไม่ได้ขึ้นอยู่ กับการมีอยู่ของใคร เพื่อให้มีค่าควร บางทีความสัมพันธ์ของคุณ อาจวิเศษ หรืออาจเป็นเรื่องยาก ไม่ว่ากรณีใด คุณสามารถดึงมุมมองเชิงบวกและสมบูรณ์ออกจากมุมมอง ที่จะช่วยให้คุณเติบโตได้ หากประสบการณ์ของคุณกับพวกเขา ทำให้คุณมีความสุข จงขอบคุณสำหรับเส้นทางที่คุณแบ่งปันร่วมกัน ในทางกลับกัน หากความสัมพันธ์ทำให้คุณทุกข์ใจ ให้ขอบคุณความชัดเจนที่มอบให้ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ และสมควรได้รับ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ช่วยให้คุณกำจัดความเกลียดชัง ความขุ่นเคือง และความรู้สึกถูกทอดทิ้งจากการเลิกรา อย่างไรก็ตาม นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณสร้างจากนี้ไป ความสัมพันธ์ที่ปราศจากสิ่งที่แนบมา ซึ่งคุณจะพบกับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก